สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนภาษาไทยกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ หก เรื่องคำควบกล้ำนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะทำกันในแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบ นะคะ แบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อ่า มาแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยค่อยๆเปิดม่าน แบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบ ข้อที่เจ็ดนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อที่เจ็ด คำสั่ง ให้นักเรียนเติมคำควบกล้ำแท้ที่มีความหมายตรงข้ามกับคำที่กำหนด แล้วอ่านคำทีละคู่นะคะ ให้นักเรียนเติมคำควบกล้ำแท้ คำควบกล้ำแท้เป็นยังไง มีความหมายแบบไหนนักเรียนจำได้หรือเปล่า จำได้ไหมคะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ คำว่าคำควบกล้ำแท้หมายถึงอะไร อืม มาแล้วเห็นไหมคะ แถบสีเหลืองๆ คำควบกล้ำแท้คือคำที่อ่านออกเสียงพยัญชนะต้นตัวหน้า ควบกับพยัญชนะรอเรือ ลอลิง วอแหวน ที่มาควบกล้ำไว้นะคะ ก็คือคำควบกล้ำแท้ก็คือคำที่อ่านออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวพร้อมกันนะคะ อ่าน เดี๋ยวก่อนที่จะไปเติมคำหาคำมาเติม ลองไปดูคำที่เขากำหนดมาว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ คำแรกด้านหน้าเลยนะคะ เฉ ตรงข้ามกับกับอะไร เดี๋ยวนักเรียนก็ไปหาคำมานะคะ อ่า เฉ คำที่สองข้างล่างเลยแล้วกันนะคะ ซ้าย คำที่สาม แคบ สี่ สะอาด คำถัดไปที่อยู่ด้านหลังนะคะ ขวามือเรานะคะ คำแรก เรียบ คำที่สอง หงาย ข้างล่างอีกคำหนึ่ง เหลี่ยม คำสุดท้าย กล้าหาญนะคะ ได้ เราได้อ่าน คำที่กำหนดมาให้ทั้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำมาเติม เป็นคำที่เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ และต้องมีความหมายตรงข้ามกับคำที่เขากำหนดมาให้ แต่ ครูไม่พานักเรียนทำนะคะ ครูจะให้นักเรียนทำเอง แต่ครูไม่ใจร้ายให้นักเรียนหาคำมาเติมเองนะคะ วันนี้ ครูจะหาคำมาให้ มีคำมาให้นักเรียนเลือก ไม่ต้องคิดเองนะคะ มีคำมามีคำอะไรมาให้บ้างไปดูกันนะคะ อ่ะมาหรือยังนี่อ่ะมาแล้ว ในแถบสีน้ำเงินเห็นไหมคะ แถบสีน้ำเงินเป็นคำที่ครูให้นักเรียนเลือกไปเติมคำที่เขากำหนดมาให้ และเป็นคำที่มีความหมายตรงข้ามตรงข้ามกับคำที่กำหนดให้นะคะ อ่ะมาดูคำแรก มีคำว่าอะไรบ้างมาดูคำแรกนะคะ กว้าง กวอางอกวางไม่โทกว้าง จะตรงข้ามกับคำว่าอะไรดีนะ คำถัดไปคำว่าคว่ำ ถัดไปขรุขระ ขรุขระ ตรง ตรง สกปรก สกปรก ปล่อย ปล่อย กลัว กลัว ขวา ขวา กลม กลม อ่ะอันนี้เป็นคำที่ครูกำหนดมาให้นักเรียน เอาไปเติมลงในคำที่เขากำหนดมาให้นะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครูให้มาเก้าคำ แต่นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ คำที่เขาให้เราเติมมีทั้งหมดกี่คำคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแค่แปดคำ เพราะฉะนั้นคำที่ครูให้มามันจะเหลือหนึ่งคำนะคะที่ไม่ได้เอาไปตอบ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเลือกให้ดีๆนะคะ เลือกคำให้ดีๆ นักเรียนอย่าลืมด้วยนะคะว่าคำที่เขากำหนดเอ้ยคำที่เขาให้เราเติมอ่ะต้องมีความหมายตรงข้ามด้วยนะคะ ไม่ใช่ความหมายอะไรก็ได้ที่ที่มันสอดคล้องกับคำที่กำหนดให้ไม่ใช่นะคะ ต้องเป็นคำที่ตรงข้ามด้วย ทั้งหมดนี้เดี๋ยวครูให้นักเรียนทำเองเลยนะคะ อ่ะก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดอันนี้ ไปดูแบบฝึกหัดถัดไปข้อที่แปด ครูจะอธิบายให้แล้วเดี๋ยวนักเรียนค่อยกลับมาทำข้อที่เจ็ดนะคะไปดูหน้าที่แปดเอ้ยข้อที่แปดกันเลยนะคะ มาแล้ว แบบฝึกหัดหน้าห้าสิบเหมือนกันด้านล่างนะคะ ข้อแปดคำสั่งให้นักเรียนเติมคำควบกล้ำไม่แท้ลงในช่องว่างให้เป็นคำที่สมบูรณ์แล้วอ่านคำเมื่อกี้ข้อเจ็ดด้านบนเป็นคำควบกล้ำแท้ ส่วนข้อแปดข้างล่างเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะคำควบกล้ำไม่แท้เป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะ ก็นี่ไงครูก็เอามาให้นักเรียนดูเหมือนกันนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ผสมสระเดียวกัน มีพยัญชนะควบเป็นรอเรือ มีการอ่านออกเสียงได้สองแบบคือ หนึ่ง ออกเสียงแค่พยัญชนะต้นตัวแรกเท่านั้นนะคะ กับ สอง อ่านออกเสียงที่เป็นทอทหารควบกับรอเรือ แต่อ่านออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ อันนี้เรียกว่าคำควบกล้ำไม่แท้ เดี๋ยวเรามาดูคำใน รูปมังคุดเนี่ยเนาะที่เขากำหนดมาให้มีคำว่าอะไรบ้าง ดูอันแรกเลยนะคะ เดี๋ยวถัดไปด้านหลังเลยนะ คำแรกอะไรไม่รู้ข้างหน้าให้เราเติมนะคะ แล้วข้างหลัง คอ คำว่าคอ อะไรคอ นะคะ ถัดไป ก่อ ก่อ ก่ออะไรดีนะ ต่อไปคำที่สาม จัง อะไรอยู่ข้างหน้าไม่รู้แล้วก็จังนะคะ รูปมังคุดอันที่สี่แถวแรกนะคะคำว่าส่ง ส่งแล้วต่อท้ายด้วยอะไรเอ่ยนะคะ ส่ง ถัดไป ข้างล่างบรรทัดที่สอง คำแรก โศก โศก โศกแล้วจะต่อด้วยอะไรเอ่ย ถัดไป ข้างหน้า คำอะไรไม่รู้นะคะ แต่ลงท้ายด้วยคำว่าผมนะคะ ผม ถัดไป ขึ้นต้นสวด สวด ต่อท้ายคำว่าอะไรดี <laughs> ถัดไป ขึ้นต้นอะไรไม่รู้ แต่ลงท้ายด้วยน้ำนะคะ น้ำ ถัดไป หาด ลงท้ายด้วย อะไรคะ หาด ถัดไป สุด สุด แล้วต่อด้วยอะไร ถัดไป ศิล อะไรอยู่ข้างหน้าคำว่าศิล อ่า อะไรดีนะศิล ถัดไปคำสุดท้าย มีคำว่ารับ รับ แล้วต่อด้วยอะไรอีกหนึ่งคำ หรืออาจจะเป็นสองคำ สามคำ สามพยางค์ สองพยางค์ อันนี้ครูก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วแต่นักเรียนคิดได้ อ่า ครูอ่านให้หมด ให้ฟังทั้งหมดแล้วนะคะ แต่ ครูก็ใจดีเหมือนเดิม ไม่ได้ให้นักเรียนคิดเองเหมือนเดิมนะคะ เหมือนข้อเจ็ด ครูมีคำมาให้นักเรียนเลือกเอาไปเติมเหมือนกันค่ะ อ่ามาดูคำแรกกันเลยนะคะ นู่นมาทางด้านบนซ้ายมือเราเห็นไหมคะลูกศรชี้ไปหนูเห็นไหมคะ คำว่าอะไรเอ่ย แถบสี ม่วง สีม่วงๆคำว่า สะ หรือจะอ่านว่าสระดี คำนี้ อ่านออกได้ไออ่านได้สองแบบนะคะก็คือคำว่าสะสะน้ำอะไรพวกนี้นะคะกับคำว่าสระ สระอะสระอาพวกนี้นะคะอ่านได้สองแบบ ถัดไป คำต่อไปคำว่าทราย ทอทหารควบกับรอเรืออ่านออกเสียงเป็นซอโซ่คำนี้อ่านว่าทรายนะคะทรายอะไรเอ่ยนะคะ ถัดไปคำที่สามคำว่าเสริม เสริมสอเสือควบกับรอเรือแต่อ่านออกเสียงสอเสือตัวเดียวคำนี้อ่านว่าเสริมนะคะ คำว่าเสริมถัดไปคำที่สี่ที่ครูกำหนดมาให้คำว่า สร้อย อ่านออกเหมือนอ่านออกเสียงเหมือนคำว่าเสริมนะคะ สอเสือรอเรือควบกันแต่อ่านสอเสือตัวเดียวอ่านว่าสร้อย ถัดไป เศร้า เหมือนเสริมกับสร้อยเลยค่ะอ่านออกสอสลาตัวเดียวนะคะเศร้า ถัดไป คำว่าจริงอ่ะมาสองคำเลยอ่ะคำว่าจริงกับคำว่าทราบอ่ะคำว่าจริงจอจานควบรอเรือนะคะแต่อ่านเสียงอ่านออกเสียงจอจานตัวเดียว อ่านว่าจริงนะคะ ถัดไปคำว่าทราบ ทอทหารรอเรือควบอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่อ่านว่าทราบ คำถัดไปนะคะ คำว่าทรง ทอทหารควบกับรอเรือออกเสียงเป็นซอโซ่อ่านว่าทรงนะคะ คำถัดไปอยู่ข้างบนนู้นมาแล้วหนุนมุมขวามือ เมื่อกี้มาพร้อมกันสองคำเลยคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ยทอทหารควบรอเรือออกเสียงเป็นซอโซ่ ซอโอมอโซมนะคะอ่านว่าโซม ถัดไป คำว่า อะไรเอ่ย สอเสือควบรอเรือออกเสียงสอเสือตัวเดียว สออกงอสงนะคะอ่านว่าสง ถัดไป คำว่าอะไรคะ เหมือนคำว่าสงเลย คำว่าสร้างนะคะออกเสียงสอเสือตัวเดียวสออางอสางไม่โทสร้างเวลาเราสะกดนะคะแต่อ่านสอรอเวลาเขียนอ่านสอเอ่อเขียนสอรอนะคะ สร้าง ถัดไป น่าจะเป็นคำสุดท้ายแล้วนะคะ คำว่า อะไรเอ่ยทอทหารควบรอเรือออกเสียงเป็นซอโซ่ ซออะพอซับพอพานอ่านออกเสียงเหมือนมีบอใบไม้สะกด ซออะบอซับคำนี้อ่านว่าซับนะคะ มีทั้งหมดกี่คำนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองคำ เหมือนคำที่กำหนดมาให้เท่ากันเลยนะคะ คำที่กำหนดมาให้มีสิบสองคำเหมือนกัน เพราะฉะนั้น อันนี้จะไม่มีคำที่ครูให้นักเรียนเลือกเหลือนะคะ ไม่มีคำเหลือนะคะ อันนี้ครูก็ให้นักเรียนทำเองเหมือนกันนะคะ ข้อเจ็ดกับข้อแปด เป็นงานวันนี้นะคะ ข้อเจ็ดกับข้อแปด ง่ายกว่าอันเดิมนิดนึงที่ครูกำหนดคำมาให้นักเรียนเลือกใช่ไหมคะ ดีกว่านักเรียนไปนั่งคิดเองคำบางคำจากประสบการณ์ของนักเรียนน่ะอาจจะนึกนึกไม่ถึงคำคำนี้เนาะ ครูก็เลยให้มันง่ายขึ้นนะนะ ก็เลยให้คำมาให้นักเรียนเลือก มากขึ้นไม่ดีกว่าไม่ใช่มากขึ้น หาคำให้นักเรียนเอาไปเติมคำที่เขากำหนดมาให้ดูจะง่ายกว่านะคะ ง่ายขึ้น อ่ะเพราะฉะนั้นงานทั้งนี้เอ่องานวันนี้ พูดผิดพูดถูกแล้วท้าย งานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำข้อเจ็ดกับข้อแปดเองทั้งหมดนะคะ โดยที่ครู เอาคำมาให้นักเรียนเลือกแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวชั่วโมงถัดไป คุณครูจะเอาเฉลยมาให้ดูนะคะ ให้นักเรียนทำก่อนนะคะ แล้วชั่วโมงถัดไปครูจะเฉลยให้ นะคะ ชั่วโมงนี้เราก็พอกันแค่นี้นะคะ จบกันแค่นี้ เจอกันในชั่วโมงถัดไปนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ